วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของ telling the time telling the time ก็คือการบอกเวลานั่นเอง การบอกเวลาในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีเยอะมากหลากหลายแบบเลย คือเขาแบบใช้บอกเยอะมาก เดี๋ยวมีคำศัพท์ให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน คำศัพท์คำแรกนะคะต้องมีแน่นอนคำว่า o'clock o'clock ก็คือคำว่านาฬิกา นาฬิกาตัวนี้เนี่ยจะหมายถึงคำลงท้ายอย่างเช่นคำว่า สิบ นาฬิกา เก้า นาฬิกา แปด นาฬิกา ก็คือเป็นหน่วยของคำนั่นเองเนาะ ไม่ใช่ตัวนาฬิกานะคะ ถ้าตัวนาฬิกาเนี่ยจะเป็นคำว่า clock ก็คือนาฬิกานั่นเอง ต่อไปคำว่า hour ที่แปลว่าชั่วโมงนั่นเอง ต่อไปคำว่า minute minute ที่แปลว่านาทีนะคะ Next คำนี้อาจจะเป็นตัวที่เราจะใช้เรียนกันในวันนี้ก็คือคำว่า a quarter past a quarter past คือผ่านมาแล้ว สิบห้า นาทีนะคะ เราจะใช้ในประโยคยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะคำต่อไปคำว่า half half ก็คือ สามสิบ นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนั่นเองเนาะ half คือครึ่งหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงอ่ะมี หกสิบ นาที ใน หกสิบ นาทีอ่ะแบ่งครึ่งเป็นเท่าไหร่ สามสิบ นาทีนะคะ นั่นก็คือครึ่งชั่วโมงนั่นเองคำศัพท์เนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า คำนะ วันนี้เนี่ยเราจะเรียนกันทั้งหมด สาม แบบนั่นก็คือตรงตัวเลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นที่แบบผ่านมา สิบห้า นาที แล้วก็อันที่เป็น สามสิบ นาทีจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แบบแรกนะคะก็คือคำว่า o'clock ที่แปลว่านาฬิกา ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบตรงตัวนะ อย่างที่คุณครูบอกนะคะ ก็คือ สิบ นาฬิกา สิบเอ็ด นาฬิกา เก้า นาฬิกา แปด นาฬิกา โดยเราเนี่ยจะใช้ประโยคที่บอกว่า it is อันนี้คือตัวย่อเนาะ it is ก็อ่านเป็น is is แล้วใส่จำนวนเวลาก็คือเวลาตอนนั้นแหละที่มันตรงตัวเนาะ ก็คือ is แล้วก็เวลา แล้วก็ใส่คำว่า o'clock ตัวอย่างเช่น อันแรกนะคะ สิบ นาฬิกา อันนี้คือ สิบ นาฬิกาตรงเลยเนาะ เราก็จะอ่านได้ว่า it's ten o'clock it's ten o'clock อันนี้นะคะเป็น ห้า นาฬิกาเนาะ ก็คือ ห้า นาฬิกาตรงๆเลยก็อย่างเช่น ห้าโมง ห้าโมงเช้าหรือ ห้า ห้าโมงเย็นแบบเนี้ย เราก็จะเรียกได้ว่า it's five o'clock it's five o'clock ก็คือ ห้า นาฬิกานั่นเอง ถ้าเป็น สอง นาฬิกาล่ะ เราจะพูดได้ว่ายังไงคะ It's two o'clock คำว่า o'clock เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อตัวเลขนั้นเนี่ยมันคือเวลาที่ตรงเป๊ะๆ ก็จะเปลี่ยนแค่ตรงตัวเลขเท่านั้นเองนะคะ อย่างเช่น สี่โมง สี่นาฬิกาเนี่ยเราก็จะพูดได้ว่า it's four o'clock it's three o'clock อย่างนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนได้เลย ต่อไป a quarter past a quarter past คือผ่านไปแล้ว สิบห้า นาทีเราจะใช้แบบไหน ตัวอย่างรูปนี้นะคะอยู่ที่ เก้านาฬิกา เข็มสั้นชี้ไปที่เลขเก้าเนาะเก้านาฬิกาและเข็มยาวเนี่ยชี้ไปที่เลขสามนั่นคือเท่าไหร่เอ่ยห้า สิบ สิบห้าก็คือสิบห้านาทีนั่นเองนะเราจะบอกว่ามันผ่านเก้าโมงมาสิบห้านาทีแล้วเราก็จะพูดได้ว่า it's a quarter past nine it's a quarter past nine ก็คือผ่านมาแล้วสิบห้านาทีนะคะตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่หกนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะเราก็จะพูดได้ว่า it's a quarter past six it's a quarter past six จากเวลาหกนาฬิกาเนี่ยตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้วสิบห้านาทีนะคะเราก็จะสามารถที่จะบอกหรือว่าใช้คำนี้เนี่ยในการบอกได้เลยนะคะว่าถ้าผ่านมาแล้วสิบห้านาทีเนี่ยเราก็สามารถที่จะพูดได้ว่า it's a quarter past แล้วเราก็ใส่ตัวเลขที่เป็นชั่วโมงเนี่ยไว้ข้างหลังเพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาแค่สิบห้านาทีอะไรแบบนี้เราก็สามารถใช้บอกได้เลยนะคะต่อไป half นะคะก็คือสามสิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงที่เราใช้เรียกกันนั่นเองเนาะเราก็จะใช้ is half past is half past แล้วก็ตามด้วยจำนวนเวลานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้แบบไหนตอนนี้นะคะเป็นเวลาเท่าไหร่เอ่ยสิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเราจะพูดได้ว่ายังไงเอ่ย It's half past ten คือผ่านมาแล้วสามสิบนาทีนะคะก็คือสิบโมงครึ่งนั่นเองสิบโมงสามสิบนะคะเราจะอ่านตัวที่น้อยกว่าเพราะว่ามันยังไม่ถึงนะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยสิบโมงครึ่งเข็มยังอยู่ที่เลขสิบอยู่เลยนะคะยังไม่ไปที่สิบเอ็ดโมงเนาะเราใช้คำว่า half กับที่เป็นสิบโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งแปดโมงครึ่งอะไรแบบนี้นะคะอ่ะตัวอย่างต่อไปตอนนี้เข็มสั้นนะคะอยู่ระหว่างเลขอะไรเอ่ยตอนนี้เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขสี่กับเลขห้าเราจะใช้เลขไหนเอ่ยมันยังไม่ถึงเลขห้าเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่คะสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเราจะใช้คำว่า half ในประโยคได้ว่า is half past four ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้อะไรเอ่ยเข็มสั้นชี้ไปที่เลขอะไรคะมันเลยเลขเจ็ดไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่ถึงเลขแปดเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่นับนะคะเพราะว่าเข็มสั้นเนี่ยเราจะปัดลงเข็มสั้นเนี่ยเราปัดลงเลยยังไม่ถึงเลขแปดเราอ่านว่าอะไรเอ่ยเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใช้คำว่า half ได้ว่า it's half past seven it's half past seven เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคำว่า o'clock คืออะไรเอ่ยตัวที่ใช้บอกเวลาที่เป็นเลขอะไรเอ่ยเลขศูนย์ศูนย์ตรงตัวก็คืออะไรเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงตัวนี้ใช้คำว่า o'clock ก็คือ two o'clock Four o'clock, five o'clock อันนี้ก็คือตรงตัวเลย แล้วถ้าเป็นผ่านไป สิบห้า นาทีล่ะ ใช้คำว่าอะไรเอ่ย ก็จะใช้คำว่า a quarter past, a quarter past อย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่ เก้านาฬิกาสิบห้านาที เราก็จะพูดได้ว่า It's a quarter past nine. It's a quarter past nine. และคำว่า half คือผ่านมาเท่าไหร่เอ่ย half คือเท่าไหร่ ครึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเราก็จะสามารถพูดได้ว่า It's half past ten. It's half past seven. It's half past four. See you again next week. Bye.